ยินดีต้อนรับน้องใหม่ Gen Z เข้าสู่รั้วมอนเรศวรของเรา มาดูกันว่ามนของเรามีบริการด้านไอทีอะไรบ้าง ที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ไปดูกันเลย น้อง ๆ ทุกคนจะได้รับ NU Account ที่เป็นรหัสนิสิตที่จะสามารถเข้าสู่ระบบสารสนเทศต่าง ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบทะเบียนออนไลน์ หรือ REG ระบบ e-learning ระบบห้องสมุด และยังสามารถเข้าใช้งาน Wi-Fi ได้อีกด้วย อยากจะบอกว่า Wi-Fi ที่นี่แรงมาก ใช้ฟรีตลอดการศึกษา แบบไม่ต้องง้อเน็ตมือถือ โดยเชื่อมต่อผ่าน @NU Wi-Fi หรือ @NU Wi-Fi 6G แค่ล็อกอินเพียงครั้งเดียวก็สามารถเชื่อมต่อได้อัตโนมัติ หรือเวลาไปใช้งานที่มหาลัยอื่น ก็สามารถใช้เครือข่าย EDU Roam ต่อ Wi-Fi ได้ เป็นไง เก๋ปะล่ะ นอกจาก NU Account แล้ว น้อง ๆ จะได้รับ NU Mail หลังจากวันรายงานตัว สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ระบบทะเบียนออนไลน์ NU Mail สำคัญมากในการเรียนของน้องๆ นอกจากจะเอาไว้ติดต่อกันแล้ว ยังมีบริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในการเรียนออนไลน์ ใช้งานระบบ AI ผ่าน Microsoft 365 และ Google Workspace ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมลิขสิทธิ์ให้ใช้ฟรี อย่าง Windows รุ่นใหม่ล่าสัตว์ เอ้ย ล่าสุด และ Microsoft Office ถ้าติดตั้งไม่เป็นเรามีพี่ๆ CITCOMS ช่วยติดตั้งให้ค่ะ แต่ถ้าอยาก upskill ด้าน IT ที่ CITCOMS มีอบรมให้ตลอดทั้งปี ทั้ง onsite และออนไลน์ หรือถ้าน้องๆ ต้องการที่นั่งทำงาน ที่นี่เราก็มีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ห้องประชุมไว้ให้บริการ แถมยังมีห้องสตูดิโอเอาไว้ฝึกประสบการณ์อีกด้วย มหาวิทยาลัยยังมีแอปที่ช่วยให้ชีวิตการเรียนของเราง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น NU Mobile App ที่ช่วยทั้งลงทะเบียนเรียน ตรวจสอบปฏิทินการศึกษา ตารางเรียน และช่วยดูผลการเรียนได้ หรือถ้ายังไปไหนไม่ถูกก็มีนี่เลย แอปนำทางของเรา มีอีกอย่างที่น้อง ๆ ต้องห้ามพลาด คือการสอบคอมพิวเตอร์ ICT Exam ให้สิทธิสอบฟรีเทอมละครั้ง ถ้าน้อง ๆ ไม่สอบก็ยื่นจบไม่ได้นะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูบริการต่างๆ ด้าน IT ที่เรารวบรวมมาให้แล้ว เข้าไปที่เว็บไซต์ CITCOMS แล้วเลือกที่บริการออนไลน์ e-service ตรงนี้ได้เลย น้อง ๆ คนไหนพบปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตให้มาที่ CITCOMS พี่ๆพร้อมที่จะช่วยเหลือ หรือติดตามข่าวสารด้านไอทีได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์ที่ Facebook CITCOMS NU ได้เลยจ้า
เพราะพี่เข้าใจดี จะอบรมความรู้ก็มีให้ฟรี
โอ๊ย
ที่นี่คือ Tech
เร็ว แรง แบบไม่เกรงใจใคร
Family CITCOMS เพื่อนดีๆของนิสิตมอนอมาซ้ำ